ค่ะลูกค้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นลายลาเล่นะคะลูกค้า ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ กุ้ยขออนุญาตไม่เปิดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันพับกลับไปเหมือนเดิมมันยากอะค่ะ นี่ค่ะ ดูลายดอกลูกไม้ สวยงามนะคะ นี่ค่ะผ้ากำมะหยี่นะคะตัวนี้เป็นสีครีมนะคะ สวยงามเลยค่ะกำมะหยี่คุณภาพสูงด้วยนะคะนี่ค่ะ ลายนี้นะคะ มาในกล่องสวยหรูค่ะลูกค้า ดูมี พับเก็บนะคะ นี่ค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบคูณสามร้อยเซนติเมตรนะคะ กล่องสวยหรูค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสี Gold Color นะคะ ตัวนี้นะคะ สีเข้มนะคะ สี Gold Color นะคะ มันจะเป็นสีออกเนื้อๆนะคะ คล้ายคาปูชิโน่นะคะ ตัวนี้นะคะ มีสองสีนะคะ สี White Color กับ Gold Color นะคะ ผ้ากำมะหยี่คุณภาพสูงค่ะ นี่นะคะ งานละเอียดยิบเลยค่ะ ละเอียดเรียบร้อยนะคะ รับรองว่าลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะคะ แล้วลายเนี้ย คือเป็นลายฮิตมากเลย ลูกค้าซื้อไปเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็พามาดูที่โรงงานนะคะ
Bu ne?
ตัวโรงงานเนี่ยจะโชว์เป็นสี Gold Color นะคะ
Bu ne?
จะบอกว่าลายนี้เนี่ย
Lale?
ที่ตุรกีก็ขายดีมากเลยนะคะ
Lale design.
เป็น Best of Seller นะคะ ตัวนี้นะคะ กล้วยแล้วกล้วยเอาไปขายที่ไทยเนี่ย ลายนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะคะ ดูสิ เพราะว่ามันสวยมากอะ แล้วแบบว่า ลูกไม้เนี่ยก็สวยด้วย
What color
Biz Amerika'ya mesela kargoda
ฮะ เล้งเล้งเล้ง
iki üç günde gönderiyoruz.
What เล้ง
Rengi ne yapalım?
Ee, gold.
Gold
Go
Gold.
Go เหรอ
Gold, gold.
Wow.